ถึงแล้วถึงแล้วภายในตำหนักซูเฉียนเฉียนทำท่าทางศิษย์พี่สาวบ่นไม่หยุดข้างหูเจ้าศิษย์น้องช่วงนี้เจ้าเหมือนจะฝึกฝนไม่ค่อยตั้งใจเข้าสำนักมาสี่เดือนแล้วทำไมยังอยู่แค่ขอบเขตเซียนเทียนชั้นสองแม้ไม่คาดหวังให้เจ้าเทียบกับศิษย์พี่เพราะยังไงศิษย์พี่อย่างข้าอายุยังน้อยก็ฝ่าถึงขอบเขตสีม่วงในเมืองชิงหยวนก็มีไม่กี่คนแต่เจ้าก็ต้องพยายามหน่อยไม่เข้าใจหรือว่าถ้าโง่ต้องขยันลีเหวินหยานกรอกตาเจ้ารู้ว่านี่เป็นการแกล้งแก้แค้นของนางแต่ก็ทำได้แค่ทนเพราะเจ้ามีเพียงขอบเขตเซียนเทียนการบ่มเพาะชั้นสองแน่นอนว่าเทียบไม่ได้กับอัจฉริยะที่อายุยังน้อยก็ถึงขอบเขตสีม่วงเจ้าพยักหน้าส่งฮ่าฮ่าพร้อมแอบศึกษาวิชาดาบตัวอักษรย่าใช้สมาธิสองทางโดยไม่เสียเวลาเมื่อเห็นท่าทีว่านอนสอนง่ายของเจ้าซูเฉียนเฉียนยิ้มอย่างพึงพอใจขณะที่ซูเฉียนเฉียนเตรียมตรวจความคืบหน้าวิชาสมบัติราชันหยกของเจ้าเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นศิษย์พี่ข้าตามหาเจ้าทุกที่ทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่ผู้ที่มาคือโฮ่วเทียนยี่เมื่อได้ยินคำพูดเขาซูเฉียนเฉียนรู้สึกไม่พอใจข้าไปไหนต้องรายงานเจ้าก่อนหรือข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้นโฮ่วเทียนยี่ชะงักรีบแก้ตัวข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้าไปที่ของข้าจะได้คุยละเอียดนึกถึงยาลับไร้กระดูกที่เตรียมไว้โฮ่วเทียนยี่ใจร้อนและอดใจรอไม่ไหวแต่ซูเฉียนเฉียนส่ายหัวสำหรับโฮ่วเทียนยี่นางไม่มีความรู้สึกดีเลยและไม่อยากอยู่กับเขาสองต่อสองจึงพูดตรงฮ่าฮ่าข้ายังต้องแนะนำศิษย์น้องฝึกถ้ามีอะไรก็พูดตรงนี้เลยโฮ่วเทียนยี่มองเจ้าดวงตาเผยความอิจฉาที่ซ่อนไม่อยู่เพราะทั้งสองเข้าร่วมเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ไม่ห่างกันมากแต่คนในเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่มีทัศนคติต่อทั้งสองต่างกันสิ้นเชิงโฮ่วเทียนยี่ที่เห็นตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่เคยหาเหตุผลจากตัวเองกลับมองเจ้าไม่เข้าตาแต่เมื่อนึกถึงแผนใหญ่โฮ่วเทียนยี่กลั้นความไม่พอใจมองเจ้าแล้วพูดศิษย์น้องข้ามีเรื่องต้องคุยกับศิษย์พี่เจ้าหลบไปก่อนดีกว่ามีอะไรก็พูดตรงนี้เลยหรือมีเรื่องอะไรที่ไม่อยากให้คนเห็นเจ้าทำสีหน้าเรียบเฉยแต่คำพูดไม่เกรงใจเลยเมื่อเห็นท่าทีของเจ้าโฮ่วเทียนยี่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ใบหน้าขมึงถึงทันทีเขาจ้องเจ้าเขม็งถามคำต่อคำเราเป็นศิษย์ร่วมสำนักศิษย์น้องไม่ให้หน้ากันเลยหรือแต่เจ้ายังคงนิ่งสงบไม่สะทกสะท้านเลยหน้าไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นให้แต่เป็นสิ่งที่ตัวเองสร้างดีๆมากคำพูดนี้ข้าจำไว้หวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจดวงตาโฮ่วเทียนยี่เผยความโหดเหี้ยมเขาหันหลังเดินจากไปแต่เพิ่งก้าวไปสองก้าวเขาก็หันกลับมาทันทีโดยไม่มีสัญญาณเขาลงมือเข็มพิษสองเล่มพุ่งออกมาเหมือนสายฟ้ามุ่งไปที่ซูเฉียนเฉียนและเจ้าเดิมเขาตั้งใจจัดการแค่ซูเฉียนเฉียนแต่เจ้าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเขาจึงไม่รังเกียจจัดการทั้งสองเมื่อทำให้ทั้งคู่เป็นหุ่นเชิดข้าจะทำให้เจ้ามีชีวิตแย่กว่าตายโฮ่วเทียนยี่ตะโกนในใจใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยการวางแผนล่วงหน้าเขาไม่เชื่อว่าซูเฉียนเฉียนและเจ้าจะหลบได้เมื่อโดนเข็มด้วยระดับพลังของทั้งสองจะต้านทานไม่ได้แน่นอนพูดตามจริงการวางแผนของเขาไม่เลวจังหวะลงมือก็น่าประหลาดใจปัญหาเดียวคือเขาประเมินซูเฉียนเฉียนและเจ้าต่ำเกินไปเจ้าไม่ต้องพูดถึงซูเฉียนเฉียนก็เช่นกันฉลาดและไวสำหรับโฮ่วเทียนยี่นางระวังตัวมาโดยตลอดและในฐานะพระมเหสีของเทพไทอีแม้จะไม่สมชื่อแต่ก็มีไพ่ตายในเสี้ยววินาทีนี้นางหายตัวไปจากที่เดิมแต่ไม่ได้หนีออกไปกลับพุ่งมาหาเจ้าศิษย์น้อง ระวัง พร้อมกับเสียง นางปรากฏตัวต่อหน้าเจ้า ใช้พลังขอบเขตสีม่วงทั้งหมด พลังสีม่วงกลายเป็นกำแพงป้องกัน นางตั้งใจ รับเข็มพิษแทนเจ้า เมื่อเห็นภาพนี้ เจ้าถึงกับชะงัก การโจมตีรอบนี้ ไม่เป็นภัยต่อเจ้าเลย ไม่ต้องพูดถึงเกราะดินชั้นยอด แค่พลังขอบเขตการสร้างของเจ้า ก็เพียงพอจะเพิกเฉยต่อความเสียหายนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าทนพิษได้ทุกชนิด ยาลับไร้กระดูกของโฮ่วเทียนยี่ ไม่มีผลต่อเจ้า การที่ซูเฉียนเฉียนเสี่ยงชีวิตช่วย เกินความคาดหมายของเจ้า วินาทีนั้นในใจเจ้า มีความอบอุ่นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ไม่รู้จักตาย พร้อมกันนั้น เมื่อเห็นการกระทำของซูเฉียนเฉียน โฮ่วเทียนยี่คลั่ง เขาไม่เข้าใจว่าเขาแย่กว่าเจ้ายังไง ซูเฉียนเฉียนไม่เคยให้สีหน้าดีกับเขา แต่กลับชื่นชมเจ้า และตอนนี้ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อเจ้า เจ้ากู้ชายหญิงนี่วันนี้หนีไม่รอด โฮ่วเทียนยี่คำรามด้วยความโกรธ ทันใด เข็มพิษเจาะผ่านกำแพงพลัง ซูเฉียนเฉียนแม้เป็นผู้ทรงพลังขอบเขตสีม่วง แต่การลงมือฉับพลัน ไม่สามารถต้านเข็มพิษได้ ในวินาทีวิกฤต แหวนหนามบนนิ้วซ้ายของนาง เปล่งแสงสีเขียวลึกลับ แสงนี้กลายเป็นเถาวัลย์หนาม ปกป้องซูเฉียนเฉียนในพริบตา เหมือนวงแหวนแสง เข็มพิษที่พุ่งมา เจอวงแหวนหนามนี้ ไม่เพียงหยุดนิ่ง แต่ถูกสะท้อนกลับไป โดยไม่ทันตั้งตัว โฮ่วเทียนยี่โดนเข็มพิษ ดวงตาเขเบิกกว้าง เต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ เหมือนไม่คาดคิดว่าเข็มพิษที่เตรียมไว้อย่างดี จะย้อนเข้าตัวเขา จากนั้นเขาล้มลง ไม่มีใครใช้คาถากับเขา ผลลัพธ์ชัดเจน เทวะก็ช่วยไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงฉับพลันนี้ทำให้ซูเฉียนเฉียนชะงัก นางมองโฮ่วเทียนยี่ที่ล้ม แล้วมองแหวนหนามบนมือ เข้าใจอะไรบางอย่าง ซูเฉียนเฉียนเงยหน้า มองดวงตาสีดำของเจ้า ที่มีความรู้สึกแปลกๆมากกว่าปกติ เจ้าไอแห้ง ฮ่าฮ่า แล้วอธิบาย ถ้าข้าบอกว่า แหวนนี้ข้าเก็บได้ข้างทาง เจ้าเชื่อไหม เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือ ซูเฉียนเฉียนกรอกตาใส่เจ้า แหวนป้องกันล้ำค่าแบบนี้ จะเก็บได้ง่ายๆ หรือ แต่นางเห็นว่าเจ้ามีอะไรปิดบัง จึงไม่ถามต่อ หมอนี่จะทำยังไง ซูเฉียนเฉียนชี้โฮ่วเทียนยี่ถาม ค้นตัวก่อน ดูว่าจะเจอเบาะแสอะไรไหม นางเดินไปข้างหน้า พูดตามตรงเจ้าไม่คาดหวังมาก เพราะคนปกติไม่เก็บความลับไว้กับตัว แต่โฮ่วเทียนยี่ไม่รู้ว่าไม่ระวัง หรือมั่นใจเกินไป เจ้าพบ ป้ายประจำตัวจากตัวเขา เมื่อเห็นเครื่องหมายพิเศษบนป้าย เจ้าและซูเฉียนเฉียนมองหน้ากัน เขาคือศิษย์นิกายบูชาจันทร์ภายในตำหนัก ศิษย์เขาศักดิ์สิทธิ์ทยี่รวมตัวกัน แม้แต่ผู้อาวุโสเติ้งหญิงก็ลากร่างป่วยมา เมื่อเห็นโฮ่วเทียนยี่ที่นอนไร้ลมหายใจ ทุกคนเงียบ สำหรับการตายของโฮ่วเทียนยี่ พวกเขาไม่รู้สึกเสียใจ และไม่มีความเห็นใจ ไม่ต้องพูดถึงตัวตนสายลับที่น่ารังเกียจ โฮ่วเทียนยี่ก็ไม่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์ แม้แทรกซึมเข้ามากว่าหนึ่งเดือน แต่ทุกคนไม่ค่อยประทับใจเขา สาเหตุที่ทุกคนเงียบ คือภูมิหลังของโฮ่วเทียนยี่ เกี่ยวข้องกับนิกายบูชาจันทร์ในหกยักษ์ใหญ่ของชิงหยวน หกยักษ์ใหญ่เป็นหกขั้วอำนาจใหญ่ของเมืองชิงหยวนหกอำนาจนี้สืบทอดมานานรากฐานลึกซึ้งศิษย์นับไม่ถ้วนแม้ในแดนตะวันออกก็เป็นอำนาจชั้นหนึ่งสำหรับเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ตอนนี้เป็นยักษ์ใหญ่ที่ไม่อาจต้านการถูกอำนาจเช่นนี้จับตามองทุกคนอดกังวลไม่ได้เพราะหากไม่ระวังเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่อาจสูญสิ้นนี่ไม่ใช่ป้ายศิษย์นิกายบูชาจันทร์ทั่วไปแต่เป็นป้ายศิษย์สายตรงผู้อาวุโสเติ้งหญิงวางป้ายลงพูดด้วยเสียงอ่อนแรงเมื่อได้ยินทุกคนมองหน้ากันอารมณ์หนักอึ้งยิ่งขึ้นศิษย์สายตรงมีความหมายต่างออกไปหากโฮ่วเทียนยี่เป็นศิษย์สายตรงจริงการกระทำครั้งนี้อาจได้รับคำสั่งจากนิกายบูชาจันทร์อย่างน้อยการตายกระทันหันของศิษย์สายตรงนิกายบูชาจันทร์ไม่มีทางนิ่งเฉยรู้ไหมว่าเขามีเป้าหมายอะไรในเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่เติ้งหญิงมองซูเฉียนเฉียนถามซูเฉียนเฉียนส่ายหัวตอนนั้นเขาลงมือกับข้าและศิษย์น้องกระทันหันน่าจะอยากควบคุมเราแล้วค่อยสอบถามแต่ไม่คาดคิดว่าจะเผาตัวเองสุดท้ายเขากลับตายด้วยพิษเติ้งหญิงมองเจ้าเห็นเจ้ามีสีหน้าเปิดเผยตอนนั้นเจียเจียพูดขึ้นข้าจำได้เขาชอบถามข้าว่าเคยเห็นกุญแจอะไรไหมเขาแทรกซึมเข้ามาเพื่อหากุญแจจริงหรือเขาก็ถามข้าเหมือนกันลู่ป๋อตบหัวแล้วพูดอาหูก็พูดด้วยเสียงอู้อี้เขาถามข้าด้วยแต่ข้าไม่สนใจเขาเมื่อทุกคนพูดถึงกุญแจเติ้งหญิงตาเป็นประกายเหมือนนึกอะไรได้ใบหน้าแก่ชราของนางเผยรอยยิ้มเยาะดูเหมือนบางคนยังไม่ยอมแพ้ถ้าไม่รีดเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่จนหมดพวกเขาคงไม่ยอมปล่อยเราอาจารย์แล้วเราจะทำยังไงซูเฉียนเฉียนถามด้วยความกังวลนางไม่ใช่คนขี้ขลาดแต่รู้ถึงความแข็งแกร่งและน่าสะพรึงกลัวของนิกายบูชาจันทร์พลังขอบเขตสีม่วงของนางอาจดีในกลุ่มคนรุ่นใหม่แต่เมื่อเผชิญหน้านิกายที่สืบทอดพันปีอาจไม่พอแม้แต่ยัดฟันหลายปีมานี้เขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ผ่านความยากลำบากมานับไม่ถ้วนยังไม่ล่มสลายครั้งนี้ก็เช่นกันเติ้งหญิงลุกขึ้นช้าฮ่าฮ่ากวาดล้างอาการป่วยดวงตาแก่ชราเปล่งแสงน่าสะพรึงกลัวพูดอย่างหนักแน่นตราบใดที่ยายแก่คนนี้ยังไม่ตายไม่มีใครทำลายเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ได้พร้อมกันนั้นบนยอดเขาสูงพันจ้างของนออีกือไฮบูชาจันเจ้าบอกว่าป้ายวิญญาณของลูกชายข้าพังชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีม่วงลุกขึ้นช้าฮ่าฮ่าถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำต่อหน้าเขาศิษย์ชั้นในก้มหัวลึกเสียงสั่นระริก หลังจากตรวจสอบซ้ำศิษย์พี่โฮน่าจะจากไปแล้วจากไป ห้าตายก็คือตายทำไมต้องพูดให้สวยหมอนั่นชอบทำตัวสูงส่งโง่แต่คิดว่าฉลาดข้ารู้ว่าเขาจะต้องเจอแบบนี้ชายชุดม่วงหัวเราะเยาะพูดอย่างดูถูก เมื่อได้ยิน ศิษย์ชั้นในไม่กล้าเห็นด้วยกลับรู้สึกกระวนกระวายเขาก้มตัวต่ำลงอยากซ่อนตัวลงดินแต่ไม่ว่าเขาจะลดตัวลงแค่ไหนสายตาชายชุดม่วงก็จับจ้องเขาอยู่ ได้ยินว่าเขาครั้งนี้ตัดสินใจแทรกซึมเขาศักดิ์สิทธิ์ทยี่เจ้าเป็นคนช่วยลับฮ่าฮ่าเสียงที่ไร้อารมณ์ดังขึ้น ศิษย์คนนั้นหน้าซีดขาอ่อนยวบคุกเข่าลงทันทีร้องแก้ตัวผู้พิทักษ์ไม่ใช่ข้าไม่ใช่ข้าข้าแค่พูดถึงนิดหน่อยแล้วศิษย์พี่โฮยืนยันจะไปข้าควบคุมไม่ได้และข้าช่วยเตรียมการหลายอย่างมิฉะนั้นตามแผนเดิมของศิษย์พี่โฮคงถูกคนของเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่จับได้งั้นข้าต้องขอบคุณเจ้าชายชุดม่วงถามไร้สีหน้าศิษย์ไม่กล้าผู้นำนิกายย้ำเสมอว่ารางวัลและลงโทษต้องชัดเจนในเมื่อเจ้ามีผลงานต้องได้รับรางวัลข้าจะให้ความตายที่รวดเร็วพร้อมกับคำพูดเขายกมือขวาขึ้นช้าฮ่าฮ่าศิษย์คนนั้นหน้าซีดหวาดกลัวสุดขีดเขาวิ่งลงจากเขาแต่ยังไม่ทันไปไกลพลังหน้าสะพรกลัวขังเขาไว้แล้วเสียงระเบิดดังร่างเขาระเบิด กลายเป็นหมอกเลือดหายไปอากาศสั่นไหว ชายผมยาวลึกลับปรากฏตัวสัมผัสกลิ่นคาวเลือดเขาขมวดคิ้ว เขาก็เป็นศิษย์ชั้นในเจ้าฆ่าทิ้งง่ายฮ่าฮ่าส่งผลไม่ดี ชายชุดม่วงมองเขาแล้วพูดลูกชายข้าตายเจ้าไม่เคยชอบลูกชายเจ้าแต่เขาก็เป็นลูกชายข้าชายชุดม่วงเน้น ชายผมยาวถอนหายใจถามอย่างจนใจเจ้าจะทำยังไงข้าจะทำลายเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ให้มันเป็นเครื่องบูชาผู้ที่จับตาเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ไม่ใช่แค่นิกายบูชาจันทร์เจ้ารู้บางเรื่องกระทบหนึ่งก็เคลื่อนทั้งหมดดวงตาชายชุดม่วงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าใครขวางข้าข้าจะฆ่ามันชายผมยาวมองเขาลึกซึ้งเห็นถึงความแน่วแน่ เงียบครู่หนึ่งสุดท้ายพยักหน้าได้แต่ต้องได้คัมภีร์ห้าธาตุย้อนกลับเพราะมันเกี่ยวข้องกับอนาคตของนิกายตกลงคำพูดยังไม่จบชายชุดม่วงเหยียบอากาศจากไปพริบตาข้ามภูเขานับพันไม่นานอากาศสั่นไหวพระจันทร์สว่างเจิดจ้าปรากฏเหนือเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่พร้อมพลังหน้าสะพรกลัวพุ่งลงมาบดขยี้เขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่เสียงระเบิดดังสนั่นอากาศแตกสลายพระจันทร์เจิดจ้านั้น ไม่ใช่จันทร์จริง แต่เป็นสภาวะที่น่าสะพรกลัวสภาวะนี้พัฒนาจนเกือบเป็นจริงให้ความรู้สึกเหมือนจันทร์แท้ตกลงจากฟากฟ้าพร้อมพลังหน้าสะพรกลัวพุ่งลงมาบดขยี้เขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ภูเขาและพื้นดินเหมือนถูกบดเป็นผงอากาศรอบด้านเต็มไปด้วยรอยแตกสีดำเมื่อพระจันทร์นั้นร่วงลงทุกคนในเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ตาเบิกกว้างใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเมื่อรู้สึกถึงความโกลาหลผู้แข็งแกร่งในเมืองชิงหยวนถูกปลุกสายตานับไม่ถ้วนมองมาทางนี้ ชายชุดม่วงยืนอยู่บนท้องฟ้ามองทุกอย่างราวกับไม่เห็นเหมือนไม่สนใจสายตาของเทวะที่จับจ้องใบหน้าเขาเย็นชา ดวงตาเย็นเยือกเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าหน้าสะพรกลัวแท่นชาที่มีพลังอันแข็งแกร่งของเทพเวลาถ้าอย่างนั้นตายซะ ชายชุดม่วงพูดช้าฮ่าฮ่าใบหน้าเผยรอยยิ้มเยาะ ยกมือขวาขึ้นตีลงอย่างแรงพลังขอบเขตสูงสุดระเบิดออกเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงคลื่นพลังกระจายไปทุกทิศทำให้สภาวะจันทร์ที่ทรงพลังยิ่งไม่อาจต้านทานแสงเจิดจ้าส่องท้องฟ้าเมืองชิงหยวนทั้งเมือง ถูกปกคลุมด้วยแสงเจิดจ้าเมื่อเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ใกล้ถูกทำลายจักจั่นหยกศักดิ์สิทธิ์ปรากฏแสงขาวเรืองรองเปล่งออกมากลายเป็นกำแพงโปร่งแสงในพริบตา ต้านพลังหน้าสะพรกลัวของสภาวะจันทร์ไว้ด้านนอกทั้งหมด พร้อมกันนั้น เหนือสภาวะจักจั่นหยกหญิงชราถือไม้เท้า เดินขึ้นสู่ท้องฟ้าช้าฮ่าฮ่าคือผู้อาวุโสเติ้งหญิงของเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่แต่ ต่างจากภาพป่วยอ่อนแอในอดีตตอนนี้ ร่างนางเต็มไปด้วยพลังพายุทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยพลังอันตรายโฮ่จิงซานไม่คิดว่าจะเป็นเจ้าดูเหมือนนิกายบูชาจันทนรอไม่ไหวส่งผู้ทรงพลังระดับสูงสุดอย่างเจ้ามาด้วยตัวเองขณะพูด เติ้งหญิงก้าวไปข้างหน้าทุกก้าวที่เดิน แสงจันทร์ในบริเวณนั้นหายไปเหมือนแม้แสงจันทร์อันไร้ขอบเขตก็ไม่อาจบดบังร่างนางแม้ร่างกายจะโค้งแต่พลังของนางแข็งแกร่งเหมือนยืนหยัดระหว่างฟ้าดินโฮ่จิงซานคือชายชุดม่วงเมื่อเห็นดังนั้นดวงตาเผยความระมัดระวังที่หาได้ยากในฐานะหนึ่งในสี่ผู้พิทักษ์ของนิกายบูชาจันทร์ผู้แข็งแกร่งขอบเขตสภาวะสูงสุดพลังของเขาในเมืองชิงหยวนเป็นสุดยอดผู้ทรงพลังแต่เมื่อเผชิญหน้ากับเติ้งหญิงตอนนี้เขาอดรู้สึกหวั่นไม่ได้ว่ากันว่าสัตว์ที่ใกล้ตาย น่ากลัวที่สุดไม่ต้องสงสัยเติ้งหญิงอยู่ในสภาวะนี้แต่โฮ่จิงซานไม่หวาดกลัวเขาพูดเย็นชาลูกชายข้าตายในเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ข้าต้องเรียกร้องความยุติธรรมคำพูดนี้เหมือนพูดกับเติ้งหญิงและเหมือนอธิบายให้เจ้าของสายตาเทวะหมายความว่าเขามีเหตุผลที่แท้โฮ่เทียนยี่คือลูกเจ้าเติ้งหญิงเผยความประหลาดใจแล้วยิ้มเยาะหมอนั่นแทรกซึมเข้ามาด้วยเจตนาไม่ดีเมื่อข้าจับได้ข้าฆ่าเขาเองและเผากระดูกให้เป็นเถ้าไม่ให้เหลือซากหาความตายเมื่อได้ยิน โฮ่จิงซานโกรธจัดถึงโฮ่เทียนยี่จะไม่เอาไหนและเขาไม่ชอบใจแต่ก็เป็นลูกชายเขาเจตนาฆ่าในใจเขาควบคุมไม่อยู่พลังของเขาเดือดเหมือนน้ำร้อนตายซะโฮ่จิงซานลงมือด้วยความโกรธเขาควบคุมสภาวะจันทร์แสงสว่างเจิดจ้าแสงจันทร์กลายเป็นใบมีดเงินนับไม่ถ้วนพุ่งไปหาเติ้งหญิง ในพริบตา ใบมีดเงินนับหมื่นพุ่งออกมาเหมือนตาข่ายบดบังฟ้าปกคลุมเติ้งหญิงเผชิญหน้าการโจมตีดุจพายุเติ้งหญิงไม่ถอยเพราะนางรู้ดี ตอนนี้เขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่พึ่งนางคนเดียวถ้านางถอย คงมีคนมากมายแบ่งเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่วันนี้นางถอยไม่ได้เขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่สืบทอดมานับพันปีจะกลัวพวกเจ้าได้ยังไงเติ้งหญิงพูดเย็นชาดวงตาเปล่งแสงพลังหน้าสะพรกลัวถูกระดมสภาวะจักจั่นหยกอ้าปากกลืนใบมีดเงินทั้งหมดต้องยอมรับ มรดกของเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ไม่ธรรมดาสมกับเป็นผู้แข็งแกร่งที่เหลือของเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่โฮ่จิงซานอดตกใจไม่ได้แต่เขาไม่หยุด เพิ่มการโจมตีพุ่งเข้าใส่เติ้งหญิงทั้งสองต่อสู้กันดุเดือดผลัดกันรุกและรับ คาถาและวิชาลับปะทะกันคลื่นพลังที่มองเห็นได้กระจายไปทุกทิศการต่อสู้ของสองผู้แข็งแกร่งขอบเขตสภาวะสูงสุดช่างน่าตกตะลึงเมืองชิงหยวนเหมือนสั่นสะเทือนผู้คนนับไม่ถ้วนมองจากไกลรู้สึกหวาดกลัว แม้ทั้งสองควบคุมสมรภูมิไว้บนฟ้าภูเขาและพื้นดินยังสั่นไหวเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่สั่นสะเทือนปราศจากกำแพงป้องกันเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่เหมือนเรือใบในทะเลอยู่ในพายุตลอดเวลาอาจพังทลายเมื่อไหร่ก็ได้อาจารย์ซูเฉียนเฉียนใจสลายกำหมัดแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลตอนนี้นางเกลียดความอ่อนแอของตัวเองถ้าช่วยได้อาจารย์อาจไม่ต้องเสี่ยงขนาดนี้อาจารย์จะชนะได้ไหมเสียงเด็กดังขึ้นเจียเจียเงยหน้าถามนางอาจเด็กแต่เติบโตในเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ฉลาดกว่าเด็กวัยเดียวกันนางรู้ถึงอันตรายของการต่อสู้ท่านอาจารย์ไม่เคยแพ้ครั้งนี้ท่านต้องชนะซูเฉียนเฉียนยืนยันอาหูและลู่ป๋อก็พยักหน้าในสายตาพวกเขาผู้อาวุโสเติ้งหญิงไร้เทียมทานไม่เคยพ่ายแพ้แต่เจ้ายืนอยู่ข้างฮ่าฮ่าถอนหายใจในใจหากเปรียบเทียบ พลังของเติ้งหญิงเหนือกว่าโฮ่จิงซานแต่ร่างกายนางป่วยมานานอ่อนแรงราวตะเกียงที่น้ำมันหมดตอนนี้แค่ยึดด้วยลมหายใจเจ้าเคยคิดจะให้ยานางแต่หาโอกาสเหมาะสมไม่ได้เพราะเจ้าไม่เหมือนซูเฉียนเฉียนเจ้าเข้าร่วมเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่ไม่นานเติ้งหญิงอาจไม่ไว้ใจถ้าทั้งสองต่อสู้เร็วเติ้งหญิงอาจยันได้แต่โฮ่จิงซานเจ้าเล่ห์เมื่อรู้สถานการณ์ของเติ้งหญิงเขาใช้กลยุทธ์ถ่วงเวลาแม้เติ้งหญิงดูได้เปรียบแต่เมื่อเวลาผ่านไปถ้าร่างกายนางยันไม่อยู่หรือลมหายใจนั้นหมดนางจะพ่ายแพ้เมื่อคิดถึงตรงนี้เจ้าปรือตา เริ่มหมุนเวียนพลังอย่างเงียบฮ่าฮ่าเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อช่วยเติ้งหญิง และปกป้องเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยี่เจ้าต้องการค้นหาโอกาสที่เหมาะสมเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์และรับประกันความปลอดภัยของทุกคนในขณะที่ยังคงระมัดระวัง